นานมาแล้วในแผ่นดินภาคอีสาน ยังมีเมืองเล็กๆ ที่ผู้คนเรียกว่า บึงคำหลวง เมืองนี้ตั้งอยู่ริมบึงน้ำขนาดใหญ่ น้ำในบึงใสจนมองเห็นพื้นดินลึกลงไป ราวกับบึงนี้ซ่อนความลับของแผ่นดินเอาไว้ ชาวเมืองเล่าขานกันว่า บึงคำหลวงเป็นที่สถิตของนาคาคำ พญานาคผู้มีเกล็ดทองเหลืองอร่าม และดวงตาแดงราวแสงเพลิง เขาคอยคุ้มครองเมืองให้อุดมสมบูรณ์ แต่มีข้อแม้เพียงข้อเดียว ทุกๆปี ชาวเมืองต้องจัดงานบูชาพญานาคกลางบึง เพื่อแสดงความกตัญญู กาลเวลาผ่านไป หลายรุ่นสืบต่อธรรมเนียมนี้ แต่เมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้น ความเชื่อเดิมค่อยๆเลือนหาย จนวันหนึ่ง เจ้าเมืองรุ่นใหม่เห็นว่าการบูชาเป็นเพียงเรื่องงมงาย จึงสั่งยกเลิกพิธีโดยไม่ฟังคำคัดค้านของผู้เฒ่า คืนนั้นเอง ท้องฟ้าเหนือบึงมืดมิด ลมพัดแรงจนต้นไม้ลู่ตามแรงลม เสียงฟ้าร้องดังสะเทือนแผ่นดิน แล้วบึงน้ำก็เดือดพล่านเหมือนหม้อกำลังต้ม กลางความมืดรัตติกาล เงาร่างมหึมาของนาคาคำผุดขึ้นจากน้ำ เกล็ดทองเปล่งประกายสะท้อนแสงฟ้าแลบ แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว พญานาคฟาดหางลงกลางบึง เกิดคลื่นใหญ่ซัดเข้าสู่เมือง น้ำท่วมรวดเร็วจนชาวบ้านหนีไม่ทัน เมืองทั้งเมืองจมหายลงใต้บึงในชั่วข้ามคืน เหลือเพียงตำนานที่ผู้เฒ่าเล่าขานต่อๆกันมา ทุกวันนี้แม้เมืองบึงคำหลวงจะหายไปแล้ว แต่ผู้คนที่เดินทางผ่านในยามค่ำคืน บางครั้งยังได้ยินเสียงคลื่นซัด และเสียงพึมพำคล้ายบทสวดบูชา แผ่วลอยมากับสายลม ราวกับวิญญาณของชาวเมืองยังคงบูชาพญานาคคำอยู่ใต้ผืนน้ำ